ยังจำตอนที่เจอดารินครั้งแรกได้ไหมชงฉี
ไอ้เหม็นขี้หน้าเหม็นขี้หน้า
ขู่น้องช่ำ
ออกไปเลยนะไม่ชอบ
ดารินกลัวแล้ว
นี่มันบ้านของช่องฉีของช่องฉี
ไปก็ได้
ไปเลยชิวชิวไทยยังไม่ออกไปอีกเหรออย่าให้ต้องร้ายนะ
ดารินจะอยู่ที่นี่
ยังจะมาสลอนหน้านี่มันบ้านของช่องฉี
ไอชงทำอะไรในนั้น
หายอิจฉาละสิเรามีถุงเป็นของตัวเองด้วย
ดารินนอนเพลินๆอยู่ดีๆก็มาไล่ที่น้องเฉย
ไอ้ช่องฉีไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วก็แย่งกันขึ้นมานอนบนเตียงกับนุชมี
ดารินยังเป็นเด็กต้องได้นอนกับนุชใครจะนอนก็ได้อย่าส่งเสียงดังได้ไหม
ช่องฉีอยู่ที่นี่ก่อนต้องได้นอน ให้ออกไปนะมันที่นอนของช่องฉีนะ
ไม่ไปไม่ไป
ทั้งแย่งที่นอนแย่งถุงเซเว่น
ไอ้แบบนี้ต้องสั่งสอนงึก
วันนี้นอนไปแค่22 ชั่วโมงเองเว้ย
ตามตีน้องทั้งวัน
ให้นี่ไงนี่ไง
เรียกได้ว่าตามไปทุกที่ทุกเวลาเลยล่ะ
เจอพลังงึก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 
แต่ดารินเนี่ยเขาก็สู้นะ
นิสัยไม่ดีทุบๆอะไรก็ได้อย่ามายุ่งกับสันก็พอ
ให้กวงติงอ่ะ
กวงแล้วจะทำไม
ต้องเจอโบกโบกโบก
แล้วดูยายดารินสิสู้สุดใจเลยอะ
ให้บอกให้ไปทำไมยังอยู่อ่ะ
ดารินจะอยู่นี่มันสิทธิ์ของดาริน
ให้ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนสวบด้วย
มีคนเคยถามนุชมีว่าทำยังไงให้น้องเข้ากันวิธีของนุชมีก็คือให้เขากินข้าวพร้อมกันแล้วก็หาของเล่นให้เขาเล่นด้วยกัน
ได้
ดารินส่งลูกให้อาชง
รับได้รับได้แล้วช่องสีส่งลูกให้ดาลิน
ดารินรับได้ส่งให้อาชงต่อ
รับได้แล้วรับได้แล้ว
ทุกวันนี้สองคนนี้ตัวติดกันเป็นตังเมเลยชงฉีดูยอมน้องมาก
ขอคิสหน่อยค่ะคิสสุดคิสคิสแน่นะ
มาคอยประคบประหงมน้องตลอดเลยดูรักกันมาก
ดูรักกันมากเลยมาค่ะมาหอมกัน
ถึงจะดูเหมือนว่าหยุมกันบ่อย
แต่ก็หยุมกันบ่อย
โซบะแต่ก็ดูรักกันดี
คิสคิส